สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทดสอบ กับอินเวอร์เตอร์ Hybrid On Off Grid เป็นยี่ห้อ Powmr ครับ เป็นรุ่น Powmr เอช วี เอ็ม หกจุดสอง เอ็ม สี่แปด วี N นะครับ ตัวนี้เสียในด้าน ดี ซี to ดี ซี ก็เปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับ ส่วนภาคอื่นไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวจะมา ทดสอบให้ดูนะครับ ในการต่อใช้งานนะครับ ดูขั้วต่อแบตเตอรี่ นะครับ เป็นแบบนี้ ต้องใช้ หางปลานะครับ ต่อเข้ากับ สายแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ แล้วก็สายก็ต้องเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสายแบตของ ยี่ห้อ Apple Green นะครับ จะมีสีดำแดง เข้าหางปลานะครับ เห็นว่าผม เชื่อมตะกั่วด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ย้ำนะครับ ถ้าย้ำอย่างเดียว บางทีมันจะหลวมอยู่นะครับ ก็วิธีการต่อก็ถอดน็อตออกมาครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป แบบนี้นะครับ ถอดน็อตออกมา ใส่หางปลาที่มีสายเข้าไปครับ แล้วก็ขันแบบนี้ แน่นๆเลยนะครับ บางคน ใช้ หางปลาแบบนี้ครับ แล้วเอาสอดด้านใต้ แล้วก็ขันน็อตเพื่อจะเอาปลายของน็อตหนีบไว้นะครับ ให้มันเป็นรอยแบบนี้ไม่ได้นะครับ นะการ เดินผ่านของกระแสมันจะไหลผ่านไม่ดีครับ อาจจะทำให้ จุดนี้นะครับมีความร้อนได้นะครับ การต่อใช้งานนะครับ ก็ควรจะต่อกันแบบนี้นะครับ มีสายแผง บวกลบครับ สายแบตเตอรี่นะครับ ต่อบวกลบด้าน เอ ซี out นะครับ ก็จะใช้ งานจริงๆนะครับ ต่อใช้งานกันในบ้านนะครับ ก็จะใช้เบอร์หก ใช้สายแบบนี้ ที เอช ดับเบิลยู เบอร์หกครับ ที่ข้างในเป็นฝอยๆครับ ทางด้าน เอ ซี in แล้วก็ เอ ซี out ครับ แต่ตอนนี้นะครับผมใช้สาย เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับในการทดสอบ แล้วก็สายด้าน เอ ซี out นะครับ อยู่ที่เบอร์ สองจุดห้า นะครับ ใช้ในการทดสอบโหลดที่ ห้าพัน วัตต์ กับเครื่องอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ หกจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ เป็นของคุณ ภูมินิรันดร์ครับ จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวผมจะทดสอบทีละอย่างนะครับ ในการเปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดลำดับแรกนะครับ ก็ให้จ่ายไฟเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ทั้งขั้วบวกและขั้วลบครับ เบรกเกอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็น เอ็ม ซี ซี บี ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์ครับ กับเครื่อง หกพันสองร้อย ครับ เปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่เข้ามาแล้วนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเบรก บี เอ็ม เอส มันไม่ตัดนะครับ ถ้ามีมิเตอร์ก็ใช้มิเตอร์วัดนะครับ ถ้าไม่มีก็เปิดเครื่องเลยนะครับ ลองดูว่าเปิดได้ไหม ถ้าเปิดไม่ได้นะครับ แปลว่า บี เอ็ม เอส มันตัดนะครับ ต้องทำการปิดเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ถ้ามีแอปครับของ บี เอ็ม เอส ก็เปิดดูก่อนนะครับ ถ้าไม่มีก็ปิดเบรกเกอร์ของแบตแล้วรอสักพักหนึ่งครับ ประมาณสัก หนึ่งนาทีก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดกันอีกรอบหนึ่งครับ จะเห็นว่า บี เอ็ม เอส มันตัดครับ เนื่องจากครั้งแรกที่เราจ่ายไฟเข้าที่ตัวเครื่องนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราจ่ายไฟจากแบตเตอรี่กระชากเข้าเครื่องนะครับ ทำให้เครื่องเห็นว่าอาจจะมีการช็อตนะครับ บี เอ็ม เอส มันก็เลยตัดกำลังนับถอยหลังนะครับ ตอนนี้ บี เอ็ม เอส กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ผมจะเปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ใหม่ครับ ไปดูกันว่ายังตัดอยู่หรือเปล่าอตอนนี้มันตัดอยู่นะครับ ก็ให้ทำการปิดเบรกเกอร์ครับ เห็นว่าตอนนี้นะครับ บี เอ็ม เอส ไม่ตัดแล้วนะครับ สามารถเปิดเครื่องได้เครื่องนี้จิ้งจกเข้านะครับ มีกลิ่นมีกลิ่นออกเลยครับ ตอนนี้กลิ่นจิ้งจกตายครับนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบภาค switching แต่ละจุดนะครับ ถ้าเปิดสวิตช์ power แล้วเครื่องทำงานนะครับ แปลว่า switching ในด้านแบตเตอรี่ แล้วก็ switching ของ main ใช้งานได้ครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทดสอบในด้าน switching ของภาค เอ ซี in ครับ ใส่เข้ามาใส่เข้ามาแล้วนะครับ หน้าจอทำงานนะครับ เห็นว่าตอนนี้ครับ ไม่มีสถานะการทำงานใดๆนะครับ ต้องไปดูการตั้งค่าก่อนนะครับ การตั้งค่านะครับ ก็กดปุ่ม Enter ค้างไว้นะครับขึ้นแบบนี้กดลงครับ เขาตั้งสถานะการใช้งานนะครับ โหมดการใช้งานตั้งเป็น เอส ยู บี นะครับ ใช้ไฟฟ้าก่อนแบตเตอรี่นะครับถ้ามีไฟจากแผงมานะครับ ก็จะใช้ไฟจากแผงก่อนนะครับ ผมจะตั้งค่าใหม่นะครับ จะตั้งเป็น เอส บี ยู แบบนี้ เมนูที่สองนะครับ เขาตั้งไว้ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ หนึ่งร้อย แอมป์ครับ ให้ตั้งที่ สามสิบ ถ้าแบตเตอรี่ สองร้อย ให้ตั้งที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ เอ พี แอล ชนิดแบตนะครับ ตั้งเป็น use อันนี้ถ้าโหลดเกินนะครับ ก็ให้ restart ครับ อันนี้ถ้าอุณหภูมิเกินก็ให้ restart ครับ นี่เป็น A ความถี่นะครับในด้าน เอ ซี out นะครับ อันนี้ก็เป็นแรงดันด้าน เอ ซี out นะครับ ตั้งได้นะครับว่าจะให้ด้าน เอ ซี out ออกที่กี่โวลต์นะครับ อันนี้เป็นค่า default โรงงานนะครับ ก็จะใช้ค่านี้ เมนูที่ สิบเอ็ด นะครับ จะใช้ไฟฟ้าชาร์จที่กี่โวลต์นะครับ ก็อยู่ที่การตั้งค่าว่าจะให้อะไรชาร์จนะครับ ในเมนูที่ สิบหก นี่เขาตั้งไว้ที่ สอง แอมป์ เมนูที่ สิบสอง นะครับ เขาตั้งต่ำตัดนะครับ ก็คือตัดไปใช้การไฟฟ้าที่ สี่สิบห้า โวลต์นะครับ ก็อยู่ที่แบตเตอรี่ที่ใช้ด้วยนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตมี สิบหก เซลล์นะครับ ก็จะตั้งไว้ที่ สี่สิบแปด ถ้ามี สิบห้า เซลล์ก็จะตั้งไว้ที่ สี่สิบห้า เมื่อกี้นะครับ เมนู สิบสาม นะครับ ก็คือกลับมาใช้แบตเตอรี่นะครับ ในขณะที่มันบายพาสการไฟฟ้าเรียบร้อย ถ้ามีการชาร์จนะครับ แรงดันของแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนะครับ จนถึง ห้าสิบเอ็ด มันจะกลับมาใช้แบตนะครับ ตัดไฟฟ้าออกไป เมนูที่ สิบหก นะครับ เลือกว่าจะเอาอะไรชาร์จนะครับ อันนี้ตั้งให้โซลาร์เซลล์ชาร์จอย่างเดียวนะครับ เมนูที่ สิบแปด เป็นเสียงปุ่มกดครับ ปิดไว้นะครับ เมนูที่ สิบเก้า นะครับ เลือกการแสดงหน้าจอนะครับ ถ้าตั้งเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าตั้งเป็น อี เอส พี แบบนี้นะครับ เวลาเรากดดูหน้าไหนนะครับ มันจะกลับไปหน้าแรก ผมจะตั้งไว้แบบนี้ครับ ถ้าเรากดดูค่าต่างๆหน้าไหนมันจะค้างที่หน้านั้นครับ ยี่สิบ ก็คือไฟหน้าจอตัวนี้ครับ จะเปิดหรือไม่เปิด เมนูที่ ยี่สิบสอง นะครับ เสียงอะลามนะครับ เสียงเตือนต่างๆ จะให้มันเตือนหรือเปล่า ถ้าเครื่องมีปัญหาครับ เมนูมีเมนูที่ ยี่สิบ ใหม่นะครับ ก็คือไฟตัวนี้นะครับ ถ้าเราตั้งเป็น off ตอนเราตั้งค่าอะไรเรียบร้อยนะครับ หรือว่าเรากดปุ่ม แล้วเราเอามือออกจากปุ่มนะครับ หรือว่ากดมาสถานะเดิมนะครับ ก็ประมาณสักสิบวินะครับ หน้าจอมันก็จะดับลงนะครับ แสงหน้าจอจะดับลง เมนู ยี่สิบสาม นะครับ จะให้เครื่องบายพาสหรือเปล่านะครับ เมนู ยี่สิบห้า นะครับ เป็นการตั้งค่าบันทึกรายการต่างๆนะครับ เมนู ยี่สิบหก นะครับ เป็นแรงดันชาร์จนะครับ ตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่ใช้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง ครับ ผมจะตั้งชาร์จไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ถ้าใช้ลิเธียมฟอสเฟตผมก็จะตั้งเท่านี้แหละครับ เมนูที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นโวลต์ลอยนะครับ จะให้มันเต็มที่กี่โวลต์ครับ ผมตั้งเต็มไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับ แล้วก็เมนู ยี่สิบเก้า นะครับ ทำตัด shutdown ครับ อันนี้ถ้าไม่มีไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะครับ มันจะตัดที่เมนูนี้ครับ เครื่องจะดับเลยครับ ผมตั้งไว้ที่ สี่สิบหก ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ทำการทดสอบ overload ด้วยครับ เมนูที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เลือกว่าจะใช้ on grid หรือเปล่านะครับ ถ้าจะใช้ on grid ก็ตั้งเป็น เอช วาย ดี นะครับ อันนี้ไม่ใช้นะครับ ใช้ on grid ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แนะนำให้ใช้ on grid ด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องพวกนี้มันไม่มีการย้อนนะครับ ส่วน แอล ทู เอฟ นะครับ ก็คือ second out นะครับ ว่าเราจะใช้หรือเปล่า ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้นะครับ เพราะเขาปิดไว้ ครับ การใช้งาน main out กับ second out นะครับ เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปค้นหาดู เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดนะครับ เปิดสวิตช์ power ครับ มีไฟออกมาแล้วนะครับ จากแบตเตอรี่ ชี้เข้าเครื่องนะครับ แล้วก็ชี้ไปที่บ้านครับ โหลดเป็นศูนย์ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดที่ ห้าพัน วัตต์ครับ สัก ห้า นาที เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดเครื่องนี้กันนะครับ เปิดโหลดที่ สองพัน นะครับ พัดลมเร่งแล้ว โอ้โห กินกระแสแบตเตอรี่ สี่สิบสอง แอมป์ครับ กับโหลด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ ไม่มีไฟจากแผงเข้าร่วมครับ เดี๋ยวทดสอบดูก่อนนะครับ เราใช้โหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ที่ สี่สิบสอง แอมป์ ผมจะจ่ายไฟ จากแผง เข้าไปร่วมนะครับ ไม่มีไฟ เอ ซี ครับ อ๋อ ตอนนี้มีไฟ เอ ซี เข้าร่วมด้วยนะครับ แต่ยังไม่มีการใช้นะครับ ดูครับ เอาละ ไฟจากแผงเริ่มทำงานแล้วนะครับ ดูที่ลูกศรชี้เข้าเครื่องด้วยนะครับ ตอนนี้ไฟจากแผงเยอะกว่าโหลดที่เราใช้นะครับ ไฟจากแผงมาที่ สามพัน เลยครับ โหลดใช้ หนึ่งพันเก้าร้อย โหลดใช้ หนึ่งพันเก้าร้อย โอ้ แดดขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ถ้าไฟแผงมาเยอะนะครับ มันก็จะเหลือลงชาร์จแบตนะครับ อันนี้ไฟจากแผงลดครับ กลายเป็นว่าดึงแบตไปช่วยด้วยนะครับ ที่ สิบหก แอมป์ ลองดูสถานะการทำงานนะครับ มาละ ไฟแดดมา หนึ่งพันสามร้อย แล้วนะครับ เมื่อกี้ขึ้นไป สามพัน แดดมามาหายหายนะครับมีเมฆ ไฟจากแผงมา หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ครับ จะเห็นว่าถ้าไฟจากแผงมาเยอะครับ มันก็จะกินกระแสจากแบตเตอรี่น้อยลง อ่ะ เอาละครับตอนนี้ไฟแผงมาเยอะกว่าโหลดนะครับโหลดใช้ หนึ่งพันเก้าร้อย ไฟจากแผงมา สองพันสามร้อย เหลือชาร์จที่ สิบ แอมป์ ในการทดสอบโหลดนะครับผมจะ ปิดไฟนะครับ ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ครับให้เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว เพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ เพิ่มโหลดไปอีก สองพัน เป็น สี่พัน นะครับ ขึ้นเรื่อยๆครับ กินกระแสแบตเตอรี่ ที่ แปดสิบห้า แอมป์ครับ โหลดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะครับ เพิ่มโหลดเข้าไปอีก ห้าร้อย ครับ เป็น สี่พันห้าร้อย ครับเพิ่มอีก ห้าร้อย เป็น สี่พันเก้าร้อย นะครับ กินกระแสแบตเตอรี่ เก้าสิบเก้า แอมป์ เพิ่มไปอีก กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก แอมป์ครับกับโหลด ห้าพัน วัตต์ ทดสอบสัก ห้า นาทีนะครับ เริ่ม การกินกระแส ที่ หนึ่งร้อยห้า แอมป์นะครับมีไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะครับสังเกตที่ความถี่ ครับไฟจากแผงมาไฟจาก เอ ซี นะครับการไฟฟ้ามาที่ สี่ สองร้อยสี่สิบสอง โวลต์ ไฟที่เอาไปใช้งานนะครับ ได้มาจากแบตเตอรี่นะครับแปลงเป็นไฟ เอ ซี จะใช้งานจ่ายให้โหลด โอ้ตอนนี้กลิ่นจิ้งจกออกมาเลยนะครับ เหม็นมาก เครื่องพวกนี้นะครับช่องพัดลมมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หาอะไรอุดด้วยนะครับ ถ้าช่องพัดลมก็หาตะแกรง ตะแกรงไม้ตียุงก็ได้ครับ ตะแกรงมุ้งลวดมันค่อนข้างจะถี่นะครับไม่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับให้มันป้องกันจิ้งจก แล้วก็ ให้ลมมันระบายได้ดีด้วยครับ ไฟจากแบตนะครับลดลงเหลือ ห้าสิบสามจุดเจ็ด ดูหน้านี้นะครับ จะแสดงการกินกระแสแบตเตอรี่แล้วก็โหลดที่ใช้งาน ดูที่ บี เอ็ม เอส นะครับ แบตเตอรี่ที่ บี เอ็ม เอส นะครับ จะเห็นว่ามีแรงดัน ห้าสิบห้าจุดหก ดึงกระแสไปใช้ที่ หนึ่งร้อยสาม แอมป์นะครับ ดูที่หน้าเครื่องนะครับ ดึงกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า แอมป์ แรงดันไปที่ ห้าสิบสามจุดหก ไม่เท่ากันนะครับ แรงดันของแบตเตอรี่ที่เครื่องกับแรงดันของแบตเตอรี่ที่แบตเตอรี่ครับ หลายคนกังวลนะครับว่ามันทำไมไม่เท่ากันครับ จะให้มันเท่ากันได้ไหมนะครับ มันไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ กับเรื่องพวกนี้ครับ ที่ บี เอส เห็นว่ามีแรงดันแบตที่ ห้าสิบห้าจุดห้า ก็เพราะว่า บี เอ็ม เอส มันวัดแรงดันของแบตเตอรี่ที่ตัวแบตเลยนะครับ ติดกับแบตเตอรี่เลย แต่ตัวเครื่องนะครับ มันวัดแรงดันของแบตเตอรี่ที่ตัวเครื่อง จากแบตเตอรี่มาหาตัวเครื่องนะครับ มันผ่านสายแบตเตอรี่อยู่นะครับ ตรงนี้ผมใช้สายแบตยาวประมาณ ห้า เมตรนะครับ เบอร์ ยี่สิบห้า แรงดันก็หายไปเป็นธรรมดาครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ เรื่องพวกนี้เอาแรงดันของตัวเครื่องว่าเลยนะครับ เครื่องมันจะทำงานทำงานยังไง มันอยู่ที่แรงดันของแบตเตอรี่นะครับ ที่โชว์ที่ตัวเครื่องนะครับ มันจะบายพาสเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่เครื่องทั้งนั้นเลยนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ไม่ต้องกังวลนะครับ ดูที่เครื่องอย่างเดียว ตัวนี้เป็นอุณหภูมิของภาค boost buck converter นะครับ ที่อยู่ด้านบน อุณหภูมิเท่าไหร่ ด้านบนก็เป็นอุณหภูมิของตัวเครื่องครับ เราสังเกตจากเซ็นเซอร์โหลดที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ กับโหลด ห้าพัน วัตต์ กินกระแส หนึ่งร้อยสี่ แอมป์ผ่านไป สาม นาทีครับ โอ้ย กลิ่นจิ้งจกแรงมาก ตอนนี้มีไฟ เอ ซี in เข้าร่วมนะครับ ถ้าเราใช้โหลดเกิน มันก็จะบายพาสครับ ก็คือบายพาสการไฟฟ้าไปจ่ายให้โหลดแทนเลย เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองโหลดกับแบตเตอรี่เดียวๆอย่างเดียวครับ ที่ ห้าพัน วัตต์ ห้า นาทีทดสอบกันให้ดูเห็นๆยาวๆกันแบบนี้ครับ จะได้รู้ว่าอะไรของเราครับ มีมาตรฐานอะไรแท้ ผ่านไปห้านาทีนะครับ โหลดก็ยังค้างที่ ห้าพัน วัตต์ เป็นกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสี่ แอมป์ ผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปอีก ห้าร้อย นะครับ เป็น ห้าพันสี่ร้อย เพิ่มอีก ห้าร้อย นะครับ เป็น ห้าพันแปดร้อย ห้าพันเก้าร้อย เพิ่มอีก สองร้อย นะครับ เป็น หกพัน โอ้โห ไม่บายพาสด้วยครับ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แอมป์นะครับ นะครับ โหลดที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โหลดไม่มีนะครับ เดี๋ยวหาเรื่องเพิ่มอีก สองพัน ครับ ดูนะครับ กำลังไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ดูว่ามันจะบายพาส หรือว่า overload ที่กี่วัตต์ครับ เพิ่มเข้าไปอีก ห้าร้อย ขึ้นโค้ดศูนย์เจ็ดแล้วนะครับ ทั้งที่มีไฟ เอ ซี in เข้าร่วมครับ หกพันสองร้อย โอ้ โหลดผมตัดครับ ยังไม่ทันได้ test overload เมื่อกี้ขึ้น overload แล้วนะครับ ขึ้นโค้ดศูนย์เจ็ด โหลดผมตัดเอาไงดี ได้แค่ หกพันหนึ่งร้อย นะครับ โอ้ย โหลดมันเป็นพัดลมความร้อนนะครับ ถ้าเราเปิดนานๆ มันก็จะตัด ไม่ขึ้นแล้ว ได้เท่านี้ครับ น่าจะต้องเกิน หกพันสองร้อย ก่อนนะครับ มันถึงจะ บายพาสครับ ตอนนี้ผมปิดไฟ เอ ซี นะครับ โหลดอยู่ที่ หกพัน นะครับ ลองจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องดู เจ็ดพัน แล้วนะครับ ขึ้นโค้ดศูนย์เจ็ด ตัดไปแล้วนะครับ เมื่อเครื่องตัดครับต้องปิดไฟจากแผงก่อนแล้วก็ปิดเครื่องครับ เราใช้โหลดเยอะมันเป็นแบบนี้ เปิดเครื่องใหม่นะครับ มาดูกัน ว่าพังหรือยัง โหลดรออยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับ เครื่องไม่ได้พังนะครับ มาดูการกินกระแส กินกระแสและโหลดใช้งานนะครับ โหลดที่ สองพัน เอาละครับ แปดพัน แล้วครับ ตอนนี้ ขอลดโหลดก่อนนะครับ จะลองดูการบายพาสนะครับ ผมจ่ายไฟจาก การไฟฟ้าเข้าด้วยครับ เพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย บายพาสแล้วนะครับ แล้วก็ตัดไปด้วยนะครับ บายพาสด้วย ตัดด้วยนะครับ โหลดมันเยอะเกินไป ทำไมนะครับ เปิดเครื่อง ลองให้มันเห็นเห็นกันแบบนี้เลย คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ก็เป็นประโยชน์ต่อเจ้าของและท่านที่สนใจนะครับ ผมจะกดดู ที่ วัตต์กับกระแสเหมือนเดิมนะครับ ลงเข้าไป ดูนะครับ มันจะสักเท่าไหร่ แปดพันเก้า นะครับ ขึ้นโค้ดศูนย์เจ็ด โอ้ย ปิดไม่ทันนะครับ ปิดนะครับ เปิดใหม่นะครับ ไม่ยอมนะครับ ขอดูอีกรอบหนึ่ง ว่าเราทดสอบโหลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้โหลดยังรออยู่ที่ สองพัน เหมือนเดิม อ่ะ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมจะเปิดโหลดเท่าเมื่อกี้เลยครับ โอ้โห ทดสอบโหลดเกินร้อยนะครับ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ด้วย เอาใหม่นะครับ ร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระชากเข้าไปเลยนะครับ เอาละพอใจละนะครับ ทดสอบให้ดูเท่านี้ กับเครื่องของคุณภูมินิรันดร์จังหวัดเชียงรายนะครับ ส่งเข้ามาอาการจิ้งจกเข้าครับ ภาค ดี ซี ทู ดี ซี ระเบิดเถิดเทิงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ